ภาษาอังกฤษคุณครูสอนอ่านประโยคนี้ให้ผมเนี่ย
หนูอ่านไม่ได้
อ่านบ่ได้จักเทื่อ
โอ้ดีมาก ขนาดหนูลาโรงเรียนหนูอ่านไม่ได้หนูยังนำมาถามครูที่โรงเรียน
ครับ
เห็นไหมเพื่อนๆเขาเป็นแบบอย่างที่ดี ที่สุภาษิตไทยเขาว่าอายครูไม่รู้วิชาจำไว้
คุณครูก็บอกให้มันเบิด
อ้าว
คุณครูต้องเล่าว่าอายครูไม่รู้วิชา อายภรรยาไม่มีบุตร แต่สมมุติว่าถ้าได้คุณครูเป็นภรรยา จะได้วิชาและได้บุตร
มึงไปยังอีเจื้อ ไปยังเจื้อ
ความคิดดีมากเลย พอดีนะเขากันสิเรียนจบให้เป็นครูแล้วเธออย่าลืมมาแต่งงานกับครูคนนี้นะ
เออ ถ้ามึงได้เป็นครูกูสิไปเฮ็ดหมันมื้ออื่นนี่เด้อ
เลยบ่ได้ลูกซ้ำ
เอาไหนคำไหนหนูอ่านไม่ได้
นี่ก็ครับประโยคนี้นะ
ครูจะสะกดให้ฟังนะแล้วจำด้วย LASSMUO last more จำไว้
อ่านได้ปะครับพี่น้อง
ออกเสียงให้ถูก last more
เสียใจอ่านไม่ถูก
เอาแล้วจะอ่านว่ายังไงอีก
อย่างนี้ต้องอ่านว่า ออกพรรษา ขนาดกุลาโรงเรียนนะคุณจะบอกให้นะเนี่ย
โอ้ มึงมาต้มหอดกุมภาวาเลยเนาะ
ขนาดลายังมาแกล้งครูเลยนะ ไม่เอาละเปลี่ยนวิชาดีกว่า เรามาเรียนวิชาวาดเขียนนะคะนักเรียน
เอาดีครับคุณครูผมชอบวาดเขียนครับ
ครูจะวาดภาพให้นักเรียนทาย
ครับ
จะใบว่าเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง
อ๋อครูวาดแตงโม
ยัง
บ่ทันเสร็จอยู่
ผมเป็นกูคืดอยากดิ
เนี่ยมันมีรสเปรี้ยวนะหนูจื้น
รสเปรี้ยวใช้น้ำมันอะไรคะ
อ๋อน้ำมันบักกอก
หนูแหลมต้องตอบได้หนูแหลมตอบ
พริกหยวกค่ะ
นั่น ป้าไม่มีพริกหยวก
คนแหลมๆเนาะ
คุณครูครับผมตอบได้ครับ
พิซซ่าตอบได้อะไรลูก
มะม่วงครับ
ถูกต้องมะม่วง
ไม่ถูกหรอกค่ะเขาตอบไม่เต็ม
อ้าวจะตอบเต็มๆจะตอบยังไงล่ะ
ลักษณะนี้ต้องตอบมะม่วงเอิกลอง
โอ้เดี๋ยวกูไปเอาเกลือกัน
ให้ยังบ่
เกลือทำไม
กินกับมะม่วงโอ๊กล่อง
ไม่ต้องไปละ
ครับ
ครูเสียความรู้สึกกับหนูแหลมมาก
ทำไม
ทำไมหนูถึงตอบว่าพริกหยวกหนูเอาตาไหนดูฮะหนูน่าจะรู้เรื่องผลไม้ดีกว่าเพื่อน
ดีตัวมันบ่ตอบว่าบังไฟนะ
น้ำมันมัก
บังไฟบ้านแมวสิมีควร
นะทำไมถึงตอบว่าพริกหยวก
คุณครูขาจะให้หนูรู้ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปมาได้หรอกครูเพราะว่าก็หนูก็ถนัดเป็นบางสิ่งบางอย่าง
ก็หนูถนัด
เพราะว่ามะม่วงนี่ไม่ค่อยถนัดหนูถนัดที่สุดก็คือมะพร้าว เพราะหนูขึ้นประจำ
เอามึงขึ้นมาทำอะไรมะพร้าว
เอามาล้างหน้าแม่มือนี่
กูบนาถาม
โซโล
เอาอย่างนี้อย่าทะเลาะกันข้อต่อไปครูจะให้ช่วยกันทาย
ครับ
เป็นผลไม้เหมือนกัน เนี่ยครูจะวาดแค่ครึ่งเดียวนะ
ลูกอะไรเว้ย
ให้นักเรียนทายว่าเป็นรูปอะไร ผลไม้เหมือนกัน เนี่ยอร่อยเหมือนกัน ข้างล่างจะมีขนหยิกๆ
เอา
โอ้ย
ทายสิ
กูไม่คิดเลยว่าครูหน้าตาสวยๆอย่างนี้จะมาจากไรปะนี่
ทำไม
ยังมาวาดดากให้นักเรียนดูวะดิ
ครูคะครูคือผู้น้อยๆนั่นคือว่าดากไงแต่คะ
หนูจื้นมันไม่ใช่ดาก
แล้วหมากอะไรล่ะถ้าไม่ใช่ดาก
หมากชมพู่
โอ้โหถ้าชมพู่เป็นอย่างนี้กูจะไม่ซื้อกินจักทีเลย
ทำไม
เวลากัดกินก็จะคือกัดดากนี่
แล้วทีนี้เอาว่าเป็นขนจิกๆงอๆเนี่ยขนอะไร
ขนชมพู่
โอ้ยหนูดูแล้วมันขนดากค่ะ
นาเกลียด
ว่าไม่ได้จังไหนวะ
จังไร
ศึกษาหรือป้าดากให้นักเรียนเบิ่ง
คุณครูว่า
ดากคุณครูว่าดาก
พูดจาไม่สุภาพ
เอาแบบสุภาพก็ได้คุณครู
ว่าตูดคุณครูว่าตูดมี
เราจะไปฟ้องผอ.มาจัดการกับเด็กพวกนี้
เอามาจาก10 หล่อเด้อผอ
ท่านผอคะเด็กพวกนี้พูดจาไม่สุภาพ
ใช่ฝ่ายมึงว่า
ไหน
โอ้
ไอตัวไหนไอเสื้อแดงเหรอ
กูไม่เกี่ยว
ฮะไอเสื้อแดงนี่เลยว่าครูฮะ แกเหรอ ว่าครูเขาทำไมฮะ
นี่เลยครู
ฮะว่าครูเขาทำไมเอาตรงไหน
ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
เอ้า
ไม่เกี่ยวไม่
ไม่เกี่ยวยังไงล่ะ
ลาแล้วลาเลย
ลาเรามาทำไมไอตัวไหนว่าครูเมื่อกี้เนี่ยฮะ
เปล่าหนูเปล่าว่าลูกพอว่า
ไหนน่ะ อีตัวนี้เหรอ
ไม่เกี่ยวนะหนูไม่ได้เรียนอยู่ชั้นน้ำเขาหนูอยู่ชั้นป.6 แล้วค่ะ
โอ้เธอขึ้นมาเมื่อไหร่
เลื่อนชั้นคุณเองค่ะ
งั้นลงมาเอง
เอาสอบตัวเองได้บาท
ไม่รู้ตามาตาเรืออะไรจะพูดอะไรก็พูดจะว่าอะไรก็ว่า
เสียหายหมดเลย
ทำอย่างนี้เสียหายนะอ้าว ใครมาวาดดากไว้ตรงนี้ ฮะ
รู้ไหมว่าใครวาด
ใครวาด
นั่นคุณครูตุ๊กตาเป็นคนวาด
อ้าว
แถมยังบอกพวกหนูจ้องที่กระดานนักเรียนดูให้ดีนะคะต่อไปนี้คุณครูจะวาดดากผอ.ให้ดู ได้สิละแม่
โอ้ไม่ได้นะครูไม่ได้นะทำอย่างนี้เสียหายนะนี่นะ ดากพ่อไม่เป็นอย่างนี้นะ ดากพ่อขนเยอะกว่านี้นะ
โอ้ท่านผอ
แสดงว่าเขียนผิด
นี่มันไม่ใช่ดาร์ก นี่มันรูปชมพู่เนี่ย
โอ้ยน่าจะทำอย่างนี้ซะแล้วก็ไม่เลยอันนี้ไปวาดเครื่องเดียวมันก็คือดาก
งั้นดิฉันขอลาออกเลยไม่ส่งไม่สอนมาละสอนยากสอนเย็น
อ้าว
บอกใจจอยหน่อยให้เบายากเดี๋ยว
ไป
ไปหาตำมือไป
ไม่ได้เงินได้งอแล้วไปรถ
เอาจะไปไหนล่ะครู
ไปสอนอยู่ภาคใต้พุ่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครูเก่าไปครูใหม่ย่อมมาขอเรียนเชิญครูคนใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะนักเรียน
มาแล้วก็บ่ได้สอนดอกค่ะเที่ยงล่ะ
ปากินข้าวเอง เฮ้ยมึงไปกินข้าว
ยังสมามาซาแท้ไปซื้อแกงเซนกินกับข้าวกัน
เดี๋ยวก่อน
ยังล่ะคะเดี๋ยวเห็นยังเป็นกระเป๋ารถบ่คะ เป็นแอดค่ะ
ใครตีระฆังทำไม
ลูกพอตี
ตีทำไม
ตีเพราะว่ามันเที่ยงแล้ว มีอะไร
ใครนะตีระฆัง
ลูกพอ
คนไหนลูกผอ
มันกลับบ้านไปแล้วค่ะ
นี่ใครตีระฆัง
เมื่อกี้นี่ลูกผู้อื่นอาจตี
คุณครูครับผมขอลาไปห้องน้ำครับ เรียนรถสูโหดโหด
ใครอนุญาต
หายปวดแล้วครับ
เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
เอามึงกินอะไรไป
กินมัน
พี่หอด
เป็นยังวะ
เอา
เอ้ย กูจำยังไม่ได้เลย กูมาได้แท็กกูล่าอย่างนี้ โอ้ยกูไปขายข้าวหลามกัน
เอาตัวรอด อ๋อ
ข้าวหลามกูบอกว่า
เก่ง เก่ง แน่มาก ไหนคนไหนเก่งอยู่ในห้องเนี้ย
เก่งหมดทุกคนละค่ะ
ลงจากต้นไม้เมื่อไหร่
ลงตัวเช้านี่นะจ๊ะ หนูมารายงานตัวค่ะ
ชื่ออะไร
มันเรียกได้สองภาษา ภาษาอังกฤษเรียกปิด ภาษาไทยเรียก แหลม
ถ้ารวมกันน่ะ
แหลมปิด
อ๋อเด็กหญิงแหลม
ค่ะ
เนี่ย
คือครับ อีนี่ซื้อญี่ปุ่นมันก็มี
เหรอ
ใช่
ชื่ออะไรอ่ะ
ฮิโตจัง
พอ
อะไรนะ
ฮิโตจัง
นี่ไม่ได้คือบ่บอกชื่อเจ้าของเนาะ
ยัง
ชื่อเจ้าของญี่ปุ่นก็มีคือกันตัว
ชื่ออะไรอ่ะ
โคอิจิ
พอ
อ่ะครูเคยได้ยินนะโคอิจิ
โคโคโคอิจิ ฮิโตจัง
พอ พอเลิกเล่น เนี่ย เด็กหญิงแหลม
ค่ะ
ที่หลังถ้าจะมารายงานตัวน่ะ ถ้าจะเข้ามาหาครูต้องถอดหน้ากากก่อนเข้าใจไหม
จริงค่ะ
กูบอกมึงแล้วเดี๋ยวเวลามาเรียนให้ถอดหน้ากากออกแหลม
พอพอพอ
เลิกเล่น เด็กหญิงจื้น มานี่สิ หนูหรือเปล่า ชื่อจื้นเหรอ
ภาษาไทยเรียกแฉะค่ะ
ภาษาอีสานเหรอ
ชื่อนั่นแหละค่ะ
อ่ะแล้วเกี่ยวอะไรกับภาษาไทย
เอาก็ครูพูดไทยนี่เนาะ
อ๋อ
พูดไทยนำ
หนูเก่งกว่าเพื่อน
ค่ะ
เนี่ย หนูต้องรู้จักครูด้วย
คุณครูชื่ออะไรคะ
ครูอะไรใจดี
อ๋อลูก
และครูต้องการตัวช่วย
ค่ะไม่มีปัญหาค่ะหนูลูกผู้อึดอัดอยู่แล้ว
ครูฟังภาษาอีสานไม่ค่อยเข้าใจหรอก
เอาครูเป็นคนจังหวัดไหนคะ
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษไม่ใช่อีสานเนี่ย
นี่เป็นบางภาคบางส่วน
บาง
เพราะว่าผู้นี้คนคือสิฟังอีสานบ่ได้ดอก มันสิฟังออกก็เป็นแบบจดกระเนียงโปรยปลาเปลงตอมตามโตกลางบึบบับบุ่ม
เออแม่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 สีเผาไทยน่ะจังหวัดศรีสะเกษน่ะ
เออนั่นล่ะ
เอองานสีเผาไทยกันนะเออก็หลายประเทศอยู่ห่าง
เออ
อันภาษาเขมรเราได้อยู่
อะไรอยู่บ่
แม่
ว่าจังไหนว่าจังไหน
เจ้าเขาเสมอเพิบ
ฮะ
เจ้าเขาเสมอเพิบ
มันแปลว่าไง
แปลว่าเขามันเขียวเสมอเพิบไปหมดเลย
มันจะเทียบเขาเสมอพรึบ
อันนี้
ระปตันดอนบดิเกตรมรหะขอห่วงกรอกันอโยเอเงระปนิเวระปเจระปวดรังปวดเอว มีรถไถระพรึบที่แบบตรา
ทะลึ่ง แน่มากนะมีตัวช่วยละสิ เนี่ย เสนอหน้ามาพูดอะไร
โอ้เจ๊ที่รักหนูยังมากวน
รู้ไหมอะไร
ไม่ใช่
มีไว้ทำไม
มีไว้
ไว้ทำไมอ่ะ
มีไว้คล้องกระปอม เฮ็ดว่างใส่หัวมันนั่น ยามไป
อยากรู้ไหมมีไว้ทำไม
มีไว้ทำไมอ่ะ
ไปเคี่ยนเด็กดื้อ
ตาเจ็บหอดที่รักเขาเลย
มาเรียนภาษาไทย
ภาษาไทย
โอ้ย
อะไร
รู้ไหม มีไว้ทำไม เขาเรียกว่าอะไรรู้จักไหม
หนังสติ๊ก
เออหนังสติ๊กมีไว้ทำไมรู้จักไหม
มีไว้ทำไมอ่ะ
มีไว้จะยิงนก
เอา เฮ้ย
เจอ
ไปมันจีโดนกู
อย่านะ
ตายแล้วอีจืน
ถูกอีจืนดิน
ซอยได้
โอ้ย ตาออกระบาดนี่
ติดเปิดเจอเลยวะ
หนูคือสิเรียนนำหมู่บ่ได้ดอกค่ะ ขออนุญาตไปโรงพยาบาลนะคะ
เจิญ บ่ต้องไปโรงพยาบาลดอก เจิญ
หยังล่ะคะ
คลินิกอยู่นี่แล้ว
คลินิกหยัง
แหลมทองการแพทย์
ซอยน่ะ
เดี๋ยวกูสิซอย
บ่ทันออก บ่ออก บ่ทันออก คือเฮ็ดจังใดจังสิออกเนาะ